ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประจำวันประจำสัปดาห์นะคะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ก็มาอัปเดตตลาดกันในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับร่วงลงอย่างหนักนะคะ เนื่องในในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยวิตกเกี่ยวกับแนวโน้มที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ หลังจากที่ธนาคารกลางทั่วโลกพยายามที่จะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อค่ะ โดยธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ แล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ต่างก็ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทางนี้การปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั้นก็เป็นไปตามตลาดคาดนะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกบวกเล็กน้อยหลังการประชุมในวันพุธที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ตลาดก็บวกได้ไม่นานก็ถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ หลังธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตลาดยังถูกกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาย่ำแย่นะคะ ซึ่งเพิ่มความกังวลเกี่ยวกับการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ โดยตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านนะคะ ดิ่งลงถึง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยได้รับผลกระทบนะคะจากจากการพุ่งขึ้นของราคาวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ปัญหาการขาดแคลนแรงงานค่ะ ขณะที่ตัวเลขภาคการผลิตของสหรัฐนะคะ ก็ออกมาชะลอตัวลงกว่าที่คาดค่ะ ทั้งในส่วนของดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมสหรัฐในเดือนพฤษภาคมนะคะ รวมถึงดัชนีภาคการผลิตรายภูมิภาค อย่างเช่นในรัฐนิวยอร์ก แล้วก็ภูมิภาคมิดแอตแลนติกค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ตลาดหุ้นจีนนะคะ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยก็ยังคงปิดบวกได้ในท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขานรับความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนนะคะจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดก็ยังได้แรงหนุนจากการที่จีนนะคะ ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดค่ะ ซึ่งช่วยสกัดปัจจัยลบนะคะ จากการที่ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนะคะ ประกาศขึ้นดอกเบี้ยค่ะ โดยกรุงปักกิ่งนะคะ ก็ประกาศความสำเร็จในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดค่ะ ขณะที่นครเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็ ยุติการใช้มาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็ประกาศแผนโครงการลงทุนในด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเปิดเศรษฐกิจค่ะ ค่ะมาต่อที่อัปเดตตลาดน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันดิบนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ผันผวนอย่างมากค่ะ โดยปิดร่วงอย่างหนักในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยวิตกเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ โดยราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ขณะที่น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ปิดที่ ห หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ต่ำสุดในรอบ หนึ่ง เดือนค่ะ แม้ว่าในวันพฤหัสพฤหัสที่ผ่านมานะคะ จะได้แรงหนุนจากข่าวที่สหรัฐนะคะคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่รวมถึงการคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกยังยังคงเผชิญภาวะตึงตัวค่ะ ค่ะมาต่อกันที่อัปเดตค่าเงินในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็แข็งค่าขึ้น แตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองห้าสี่ห้า นะคะ โดยดัชนี Dollar Index นะคะ แตะที่ระดับ หนึ่งร้อยห้า ประมาณประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ในวันอังคารที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ย่อลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ด ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังคงปิดบวกจากสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ ซึ่งการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ก็ได้ถ่วง สัญญาทองคำลงนะคะ ส่งผลให้สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนสิงหาคมนะคะ ปรับลดลงมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบจุดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ ส่งผลให้ราคาทองคำนะคะ ยังคงปิดบวกเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ประเด็นเศรษฐกิจนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประชุมนโยบายนโยบายการเงินนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ผ่านมานะคะ ก็เฟดก็มีการปรับอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะเฟดก็เคยส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมที่ออกมานะคะ ที่ออกมาเร่งสูงขึ้นสูงสุดในระดับ สี่สิบ ปีนะคะ สูงสูงขึ้นในในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยปรับคาดการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ในรอบที่ผ่านมามาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเฟดก็ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามตลาดคาดนะคะ นอกจากนี้นะคะ เฟดก็ยังส่งสัญญาณจะใช้ยาแรงอย่างต่อเนื่องในระยะข้างหน้านะคะ เพื่อกดเงินเฟ้อให้ลงค่ะ โดยได้ส่งสัญญาณว่ามีความเป็นไปได้ที่เฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้า หรือหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งต่อไปนะคะ ขณะที่จาก Fed dot plot นะคะ ก็อัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปีนะคะ จากประมาณการเดิมที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากประมาณการเดิมที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่เฟดก็ได้มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจลงนะคะ อย่างมีนัยสำคัญนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีนี้ จากประมาณการเดิมที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ในปีหน้านะคะ เฟดก็มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ จากประมาณการเดิมที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ยังไม่เห็นว่าจะมีความมีจะว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ในสหรัฐนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ตลาดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้มองความเป็นไปได้ที่จะเกิด recession ในสหรัฐภายในปีหน้าแล้วนะคะ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยก็มองว่าเนื่องจากเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็คาดว่าเฟดเนี่ยคงจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่งผลให้มีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐนะคะ อาจหดตัวจากไตรมาสก่อนหน้า สอง ไตรมาสติดต่อกัน หรือว่าเกิด technical recession ได้ภายในไตรมาสสี่ของปีนี้ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ธนาคารกลางอังกฤษนะคะหรือ บี โอ อี นะคะก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสู่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีนะคะขณะที่ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ได้สร้างความประหลาดใจต่อตลาดด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับลบ ศูนย์จุดสองห้า นะคะจากระดับลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีนะคะนอกจากนี้นะคะธนาคารกลางฮังการีบราซิลไต้หวันฮ่องกงแล้วก็อาร์เจนตินานะคะก็ต่างประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะแต่ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะก็ยังคงมีมติคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษในการประชุมนโยบายการเงินที่ผ่านมานะคะซึ่งสอดคล้องกับคาดการณ์ของตลาดนะคะโดยการดำเนินนโยบายการเงินของ บี โอ เจ นะคะก็ยังคงสวนทางกับธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกนะคะที่พากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อค่ะโดยคณะกรรมการ บี โอ เจ นะคะก็มีมติคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คงเป้าหมายอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีนะคะไว้ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะทางนี้ บี โอ เจ นะคะก็ยังคงควบคุมเพดานของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีนะคะไม่ให้สูงเกิน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแม้ว่านักลงทุนนะคะ คาดหวังว่า บี โอ เจ จะปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะคะเนื่องจากว่าการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายได้ส่งผลให้เงินเยนเนี่ยทรุดตัวลงอย่างรุนแรงนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะหลังจากการผลการประชุมออกมานะคะก็เงินเยนก็ได้ทรุดตัวลงแตะระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เยนต่อดอลลาร์ค่ะ มาต่อกันที่ประเด็นเศรษฐกิจไทยนะคะขณะนี้นะคะแรงกดดันต่างๆก็ถาโถมเข้ามาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะทั้งจากเงินเฟ้อในประเทศที่เร่งตัวสูงขึ้นมากนะคะแล้วก็ทำท่าที่ว่าจะไม่จบลงใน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 ระยะอันใกล้นะคะแล้วก็ทั้งจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของของเฟดนะคะที่เร็วแล้วก็แรงจนอาจจะกระทบต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายนะคะซึ่งทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยก็อ่อนค่ามาเกินระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ไปแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ราว สามสิบห้าจุดสอง กว่าๆนะคะบาทต่อดอลลาร์ค่ะก็อ่อนค่ามากที่สุดนะคะ ในรอบ ห้า ปีกว่าค่ะส่งผลให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าธปท.เนี่ยจะมีการเรียกประชุมกนง.วาระเร่งด่วนเพื่อปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของไทยนะคะเพื่อลดส่วนต่าง กับดอกเบี้ยต่างประเทศนะคะเป็นการชะลอเงินทุนไหลออกนะคะอย่างไรก็ดีนะคะธปท.ก็ได้เผยว่าประชุมกนง.ที่กำหนดไว้นะคะยังคงเพียงพอแล้วก็ไม่ต้องมีวาระเร่งด่วนเพื่อปรับดอกเบี้ยตามเฟดนะคะขณะที่ธปท.ก็ได้กล่าวว่าจะติดตามการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทแล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างใกล้ชิดแล้วก็พร้อมจะเข้าดูแลเมื่อมีความความผันผวนมากเกินผิดปกตินะคะ ค่ะมาต่อกันที่เรื่อง ราคาน้ำมันในประเทศนะคะก็จากการประชุมหน่วยงานเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคาน้ำมันแพงแล้วก็ลดผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อนะคะในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบมาตรการใหม่นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันนะคะเป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายนนะคะให้นำส่งกำไรค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลเพื่อเข้านำเข้าสู่กองทุนน้ำมันนะคะอย่างไรก็ดีในมาตรการดังกล่าวนะคะก็ยังคงเป็นเพียงข้อเสนอของภาครัฐนะคะก็ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะได้จะนำมาปฏิบัติใช้ได้จริงหรือไม่นะคะแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนว่าผู้ประกอบการจะตอบรับข้อเสนอของภาครัฐหรือไม่นะคะขณะที่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะจากกลุ่มนักลงทุนเข้ามานะคะว่ารัฐบาลกำลังเข้าไปแทรกแซงค่าการกลั่นค่ะซึ่งหมายถึงว่าทำให้กำไรขั้นต้นของโรงกลั่นน้ำมันนะคะก็จะส่งผล ธุรกิจส่งผลกระทบต่อกำไรสุทธิของบริษัทน้ำมันตลอดทั้งปีนะคะรวมถึงกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้ค่ะซึ่งเราก็ต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อไปนะคะขณะที่จากการประชุมสคบในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็มีมติผ่อนคลายนะคะ หนึ่งกรกฎาคมนี้ทั่วประเทศนะคะให้ถอดหน้ากากอนามัยได้ในที่ไม่แออัดนะคะสถานที่เปิดพร้อมกับยกเลิก Thailand Pass ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวไทยค่ะซึ่งก็คงต้องติดตามตัวเลขนักท่องเที่ยว ที่จะเข้ามาในไทยกันต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นติดตามในสัปดาห์นี้นะคะก็จะต้องติดตาม ถ้อยแถลงของประธานแล้วก็เจ้าหน้าที่เฟดนะคะซึ่งตลาดเนี่ยก็คงจะรอดูมุมมองต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยล่าสุดที่ขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะว่าเพียงพอหรือไม่นะคะหรือว่าจะต้องปรับขึ้นแรงกว่านี้อีกนะคะแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือว่า recession หรือไม่นะคะแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยจะสามารถปรับลง หรือไม่นะคะหลังจากที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงนะคะนอกจากนี้ก็คงต้องรอฟังแถลงการของในฝั่ง อี ซี บี เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐนะคะรวมถึงในฝั่งยุโรปแล้วก็อังกฤษนะคะซึ่งหากตัวเลขมาดีเนี่ยก็จะทำให้ตลาดมีความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่ปรับสูงขึ้นนะคะเพราะว่าสะท้อนว่าเศรษฐกิจมีความร้อนแรงนะคะแต่ว่าหากภาพออกมาทรงตัวแล้วก็ หากภาพออกมาทรงตัวนะคะแรงกดดันเงินเฟ้อก็อาจจะลดลงได้ค่ะซึ่งจะส่งผลต่อไปยังแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟด อี ซี บี แล้วก็รวมถึง บี โอ อี ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญนะคะก็ได้แก่ยอดขายบ้านมือสองแล้วก็ยอดขายบ้านใหม่เดือนพฤษภาคมนะคะผลสำรวจความเชื่อมั่นแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อจากมุมมองของผู้บริโภคค่ะแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะขณะที่ในฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ต้องติดตามอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมของอังกฤษค่ะเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ต้องติดตามการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ แอล พี อาร์ ของธนาคารกลางจีนนะคะซึ่งคาดว่า พี บี โอ ซี นี่ก็อาจจะมีการคงดอกเบี้ยเงินกู้ แอล พี อาร์ นะคะหลังจากที่มีการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ในฝั่งไทยนะคะก็ต้องติดตามตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกของไทยค่ะ ค่ะแล้วก็นั่นก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะทุกท่านสามารถติดตามวิเคราะห์ข่าวข่าวเช้าเศรษฐกิจกับเราได้ทางช่องทาง Facebook นะคะ Clubhouse แล้วก็ YouTube นะคะของ KResearch Center ค่ะหรือศูนย์วิจัยกสิกรไทยทุกวันจันทร์เวลา แปดโมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ